สวัสดีครับทุกคน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูแล้วครับผม วันนี้จะพา ทุกคน มาดูลูกเป็ดบาบารี่นะครับทุกคนอายุ1 เดือน นี่นะครับ เป็ดพันธุ์นี้จะเลี้ยงง่ายขายคล่องนะครับทุกคน รู้สึกว่าแถวบ้านนี้จะขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะครับขายเฉพาะในบ้านก็ ไม่พอขายแล้วนะครับ ช่วงนี้ ซื้อขายกันอยู่กิโลกรัมละ120 บาทนะครับ นี่กิโลกรัมละ120 บาททุกคน โดยเฉพาะละแวกบ้านนะก็ไม่พอขายแล้วครับถามหาซื้อกันให้ควักนะครับไม่มีเป็ดให้ ไม่มีเป็ดจำหน่ายให้ตอนนี้ก็ทางช่องเกษตรไทภูก็ กำลังเลี้ยงลูกเป็ดอยู่นะครับ นี่ มีแม่พันธุ์อยู่ตอนนี้อยู่3 ตัวนะครับ กำลังฟักไข่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับอายุ1 เดือนนะครับ นี่เอาน้ำให้เขานะครับเขาชอบน้ำนะครับ พยายามทำคอกให้ห่างจากพื้นดินนะครับทุกคน นี่เพราะถ้าอยู่ลงดินแล้ว โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับทุกคน รู้สึกว่าเอาไว้ในคอกอย่างนี้นะครับ มันจะ ไม่ค่อยป่วยนะครับทุกคน เอาไว้ในคอกอย่างนี้ครับมันจะไม่ป่วยนะครับ คอกก็ทำเองง่ายๆครับผม นี่คือเป็ดบาบารี่ครับเลี้ยงง่ายขายคล่องนะครับ 3-4 เดือนก็จำหน่ายได้แล้วนะทุกคนไม่ต้องไปเลี้ยงนานนะครับรุ่นนี้ 3-4 เดือน ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับตกกิโลกรัมละ120 บาทนะครับสำหรับเป็ดบาบารี่นะครับ เป็ดพันธุ์เนื้อนั่นเองครับทุกคนนี่ เพิ่งจะเอาน้ำให้เขาเล่นวันแรกนะครับ ตอนเล็กๆอย่าเพิ่งให้เล่นน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะจมน้ำตายนะครับต้องอายุประมาณ1 เดือนนะครับทุกคน1 เดือน ถึงจะให้เขาเล่นน้ำนะครับเขาชอบเล่นน้ำนะครับเป็ด เขาจะมาอาบน้ำ โดยเฉพาะหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ นี่ มีสระหัวมีมุดนี่ ล้างตัวพวกเห็บพวกไรนะครับนี่ เขารักษานะครับเป็ดพวกนี้นะครับ เขาชอบน้ำนะครับ นี่น้องจะลงไปอาบน้ำนะครับถูตัวนี่ ถูหัวถูตัวถูหลังนี่ทุกคน รับรองพวกเห็บพวกไรไม่เกาะแน่นอนนะครับ อาบน้ำทุกวันอย่างนี้สะอาดนะครับเป็ดบาบารี่ของเรานะครับอายุ1 เดือนนะครับ เลี้ยงง่ายขายคล่องนะครับภายในระยะเวลานะครับ 3-4 เดือนก็สามารถ จับขายได้แล้วครับผม นี่พิกัดของผมก็อยู่ที่บ้านกกตูมนะครับ ตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับทุกคน ซื้อขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาทนะครับ นี่อาหารก็ให้กินเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ อาจจะขุนให้เขาโตไวนะครับทุกคน เช้ากลางวันเย็นนะครับให้3เวลาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาดูลูกเป็ดบาบารี่วัยอายุ1 เดือนนะครับ อีก 2-3 เดือนเราก็สามารถจับขายได้แล้วนะครับ บาบารี่นะครับ น้องชอบอาบน้ำซะด้วยนะครับทุกคน นี่รุ่นนี้ก็ประมาณ20กว่าตัวนะครับในคอกนี้นะครับ พอน้องได้สัก2 เดือนเดี๋ยวเราจะเอามาปล่อยด้านนอกนะครับทุกคน นี่เขาจะไม่ค่อยถูกกับไก่เท่าไหร่ครับจะจิกตีกันนะครับจะโดนไก่เตะบ้างนะเตะไก่บ้างนะครับ นี่จะเป็นรุ่นแม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับทุกคน พ่อพันธุ์1ตัวนะครับ แม่พันธุ์3ตัวนะครับ ปีก่อนโดนหมากินหมดนะครับทุกคน ขนาดทำรั้วรอบขอบชิดนะครับ โดนหมาเข้ามากินนะครับทุกคน เพื่อนๆท่านไหนที่จะเลี้ยงนะครับพยายามทำคอกให้ดีนะครับ อย่าให้หมาเข้ามาได้นะครับ ศัตรูของเป็ด บาบารี่คือพวกหมานี่เองครับหมาจะเข้ามาขบมากัดนะครับเพื่อน พยายามทำคอกมิดชิดครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับใครที่เพิ่งกดเข้ามา อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในเรื่องของการเกษตรที่ ช่องเกษตรไทภูทำเองนะครับ ถ่ายเองนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ทำแบบ พอเพียงนะครับทุกคนอย่าไปเลี้ยงเยอะครับผม เลี้ยงแค่พอกินพอขายนิดๆหน่อยๆนะครับ